ครับพี่น้องครับมาหมอลำทำซ่า Channel ครับกับรายการหมอลำพารอครับพี่น้องครับ หลังจากที่พี่น้องเพิ่นมาใส่กับดักกุ้งไว้ครับ ช่วงเมื่อวานช่วงค่ำๆนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นยามเช้าครับเพิ่นสิลองยามมึงครับ เป็น เป็นหม่องแรกครับ ยกแล้วครับนำโดยพ่อใหญ่แดงก็ครับพ่อใหญ่พัฒนาครับ
โอ้ปลาซิว
บ่บ่ฮู้ว่าสิเป็นอะไรครับอันนี้ลุงพลนะครับบ่แม่นลุงพลป้าแตนครับ ลุงพลป้าพินครับ
ครับครับผม ลุงพลนี่ดมบุรีคือลุงพลนั่น
<laughs>
เข้มนี่สิจับไหมเอาไหมวะ
มาแตนน่ะ
บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่ครับ ติดตามด้วยพี่น้องครับรอลุ้นครับพี่น้องครับ
มาคือใดแม่นปลาซิว
คือบ่เนาะนี่เนาะ
ซ่อมไว้เขาซ่อมไว้มือเช้าเฮ็ดแบบนี้ล่ะนี่
มันสิหมานบ่ครับ
ว่าสิเฮ็ดลักษณะใดนี่
แบบนี้ล่ะ
ว่าสิว่า
ตากล้อง
ว่าสิ
เฮ็ดหยังแน่ตากล้องจะถ่ายแตรูปหลาย
ถือ ถือกล้องอย่างเดียวครับ ว่าสิยามยามมื้อเช้าก็อดบ่อดบ่ได้ครับเลยทดลองก่อนครับ
ยัน เอาเอานั่น
เลยเลยเลยทดลองมึงเพราะว่ามันเป็นบ่อนๆคือจังมันเข้ามาแล้วว่าซั่นว่า
โอ้ที่ได้ขายปลาซิวเขาขายกุ้ง
โอ้โหปลาซิวอ่ะ
ซิวเอา
โอ้นี่ดิ พอแล้ว
ผมใส่ใส่กุ้งตัวเนี่ย
เบิ่งครับจ่อๆเลยครับ
จ้าจ้าครับ ไม่มีกุ้งครับมีแต่ปลาซิวครับ
อันที่บ่อนๆเนี่ยแม่นหยังครับ
ปลาซิวครับ
ปลาซิวทั้งนั้นเลยนะครับ
อ้าว
โอ้ นั่นแหละตัวนึงอ่ะ
ไหนล่ะกุ้ง
โอ
นี่กุ้ง้อ่ะโอ้
เข้ามาแล้วแน่แล้ว
มีมีตัว
สองสามตัว
มีสองสามตัวครับโอ้ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง
ขายโลละห้าร้อยเดี๋ยวตัวน้อยปานนี้ตัวโลนี่
อ๋อทายให้เบิ่งแน่นี่
ตัวใหญ่ดี
นี่ครับกุ้ง
เออเออเหนียบมือมา
แล้วมันเข้าก้อน
ตัวปลาซิว
รู้สึกว่าสีคือสีคือ
ตัวใหญ่คือคือคือ
น่า น่าสิคืออยู่ครับ
น่ะรุ่นนี้เนี่ย
อันนี้เป็นการทดลองยามครับเป็นการทดลองอุ้ยกุ้งกุ้งน้อยไหม
เอาเอาออกว่าตัวใหญ่ตัวกุ้งอ่ะ บ่บ่บ่
อู้กุ้งกุ้งฝอยธรรมดากับเขามากินครับพี่น้องครับ
ปล่อยไปสักก่อนปี
เป็นบ่ล่ะมัน
นี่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 
อืม
โมนี่นี่
นั่นกินดิบเลยพ่อใหญ่บ้านครับ
เอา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 ออกมาสักสองตัวนั่น
เอาลงลง
อันนี้
ดึงออกไหม
เป็นการทดลองทดลองยามมึงครับ
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
ขายขายฮอดปลานิดนะ
น่าสิแม่นมืออื่นมืออื่นเช้าพุ่นละครับ
ตัวอย่างบางตอนครับ
ตั้งแต่ผมต้องพูดก่อนมองฟันรัดบ่ขึ้น
ย่ำซะแล้วครับบัดนี้
มันมันอดบ่ได้พี่น้องครับมันบ่อนยามยามอยู่คือจังมันเข้าแล้วทางคณะกรรมการมันก็เลยลองยามมึงครับ
กรรมการมิแต่วัยรุ่นใจร้อน
อืม ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับมื้อนี้ลุงพลครับลุงพลเพิ่นพามายามครับ
ป้าแตนมันมา
ป้าแตนบ่ได้มา <laughs> ลุงพลเพิ่นพามายามครับ ลุงพลป้าพินนะพี่น้องครับบ่แม่น
โอ้ ไปทางลุงพงเนี่ยพุ่น
เก่งก่อน เดี๋ยว
เอาเลยข่อยมาแล้วดึงเลย
เดี๋ยวทางนี้แม่พ้นเดี๋ยวปล่อยก่อนจะเฝ้าปุ๊บ
เดี๋ยวข่อยข่อยยัด ยัดอันนี้บ่ได้ถุงนี่เด้อ
มีมีความคิดไหมครับกลายเป็นคนดังเลย
เจ้ บ่ข่อยสิอันเฮ็ดบองๆไว้ถ้าดึง
บ่
ลุงพลครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ออกงานอีเวนต์บ่ครับลุงพลครับ
ดึงแล้วจังตัด ออกงานก่อสร้าง
<laughs>
เดี๋ยวน้องได้ไปเลี้ยงแล้ว
บ่ได้ไปงานอีเวนต์ครับลุงพลโอ้ย
บัดเวลานั้นก็เฮาหนาหู
โอ้ยนั่นเห็นบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็มีงานอยู่ครับมีงานอยู่ประจำครับ
ขาดดึงค่อยดึง
โอ้ยทั้งถ่ายรูปทั้งหยังมันก็ เขินเนาะมันก็ขาดตัว อืม
ปล่อย
โอ้ยจะได้กุ้งเขาไปอยู่ไสหมด
เอาสำนีก่อนพี่น้องครับมื้ออื่นเช้าค่อยมาอัปเดตกันใหม่ครับพี่น้องครับ
เสื้อผ้าบ่ทันได้แห้งมายามเนาะ
มื้อเช้าลุงพลก็สิมาเก่าบ่ครับนี่ครับ
คันคันเลี้ยวเห็น
บ่ตื่นสวย
คันเลี้ยวเห็นซ้ำเนี่ย
แต่มาตีห้านี่
เอาไว้ทั้งกลาง
บ่เห็นลุงพลดอก
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้ออย่าด่ามาเด้อครับลุงพลป้าพินครับบ่แม่นลุงพลป้าแตนครับ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้สักวันครับพี่น้องครับลุงพลพาพายามกุ้งเนาะนะครับมื้ออื่นเช้าก็สิมา อัปเดตไหมพี่น้องติดตามเด้อนะครับช่วงเช้ามื้ออื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้สักวันครับพี่น้องครับ ลุงพลครับลุงพลครับ ลุงพล <laughs> สวัสดีครับ
ยายมันเต็มผ้าเลยไหมเนี่ยบ่ต้อง